สวัสดีครับ <coughs> พบกันอีกแล้วนะ กับผมเอโขไทยนะครับ กับ รายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้มาสายเลยกลายเป็นชานะครับ ไม่สายละบ่ายแล้วจะเย็นละ 4 โมงเย็นละนะครับ พอดี ตื่นสายไปทำธุระมาหลายอย่างนะครับ ก็เลย มาช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เมื่อคืนเนาะดูฟุตบอลมา <laughs> ก็เลยตื่นสาย ก็ผลบอลก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับ ทีมใหญ่ๆแพ้เกือบหมดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยู ลิเวอร์พูลนัดกันแพ้นะครับ ก็มีอาร์เซนอลกับสเปอร์นะครับ ชนะได้ ดูคู่ลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ก็ ทำให้เห็นว่าระดับโลกนะครับ ผู้ตัดสินระดับโลกก็ยังมีผิดพลาดนะครับ ประตูเมื่อคืนไม่เป็นใจเยอะนะครับ ก็ แพ้แต่ว่า ต้องชื่นชมนะครับสปิริตนักสู้ เพื่อนๆก็น่าจะทราบรายละเอียดกันดีนะครับ เอามาคุยเรื่องดาบดีกว่า ก็อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ทำ EP นะครับ อาทิตย์ที่แล้วมีงานเนาะก็ตามที่ประชาสัมพันธ์ไปใน กลุ่มต่างๆ แล้วก็หน้าเพจด้วยนะครับ ก็เป็นงาน meeting เล็กๆ ตอนแรกคิดว่าจะเล็กๆนะครับ จัดที่วัดป่าคลอง 11 ปรากฏว่า พอถึงงานจริง คนมาเยอะมาก แล้วก็มี ศาสตราวุธโบราณจากทั่วสารทิศมาให้ได้ชมนะครับ ก็มีเพื่อนๆ หลายคนมากทักเข้ามาทั้งทางผมทางกลุ่มแล้วก็ ทาง เพื่อนๆและหลายคนที่ไปร่วมงานนะครับ ว่าอยากให้มีจัดอีก เพราะว่าไม่รู้ว่ามีงานนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็น่าจะประมาณสัก กลางธันวานะครับ เดี๋ยวอาจจะจัดอีกสักรอบหนึ่งแล้วยังไงจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบ เพราะว่าคราวนี้นี่ผลตอบรับดีมากนะครับ <coughs> วันนี้มาสายละมาบ่ายละ มาเย็น <laughs> ก็ต้องมีของดีมาให้ดู วันนี้มีอะไรมาให้ดู อันนี้ ชื่อ EP ยังไม่ได้ตั้งเลย นี่วันนี้มีดาบหายากมาให้ชมนะครับ อยู่ในนี้ เป็น ดาบ ที่เราไม่ค่อยได้พบเจอทั่วไปนะครับ ค่อนข้างหายากมาก ก็เป็นดาบอันนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนแล้วกันก็เป็นดาบ เชลยนะครับ คำว่าดาบเชลยคืออะไรนะครับ ก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนจะคุยกันนะครับเดี๋ยวใครตั้งดาบเชลยไม่ใช่ดาบของเชลยนะครับ ตามข้อสันนิษฐานเนี่ยน่าจะมาจาก คำว่าดาบชะเกยที่แปลว่าแบก ที่แปลว่าพาดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ลักษณะของดาบชะเกยนี่คือเป็นดาบที่ ใบยาวมากนะครับใบยาวเกิน30นิ้วนะครับ นี่จะให้ดูเล่มนี้ นี่ควักออกมาแล้ว หนักมากอันนี้น่าจะพอดีลืมหยิบตลับเมตรมาวัดมาแล้วนะครับจะยาวประมาณ36นิ้วกว่าๆนะครับ ดาบชะเกยนี่ใช้ยังไงดาบชะเกยนี่ ชาวบ้านถือครองไม่ได้นะครับสมัยก่อนเนี่ย ก็น่าจะใช้นำทัพเพราะว่า ลักษณะการแบกแต่เขาแบกคมเขาอย่างนี้นะแบกอย่างนี้ จะมีฝักมันก็จะเห็นดาบที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่าเกรงขามและเป็นดาบที่ใช้งานจริงนะครับก็คือใช้ ทำลาย เกาะคู่ต่อสู้หรือว่าบางคนก็สันนิษฐานว่าใช้บนหลังช้างนะครับ ตัดขาม้าตัดขาช้างนะครับเนี่ยมันใหญ่มากนะ เดี๋ยวไม่รู้จะตั้งแล้วจะมองเห็นหรือเปล่านะครับแต่ตั้งไปก่อน เพราะดาบมันใหญ่ผมกลัวมันหล่น เดี๋ยว ประมาณนี้โอ้โหอันตรายอย่างยิ่ง มันหนักมากเดี๋ยววางข้างล่างก่อนดีกว่า เพื่อนๆเห็นไหม โอ้ยดูความใหญ่ออก วางไม่ได้เลยครับมันเลยกล้อง <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนที่วางก่อน โอเค ไม่รู้วางได้ไหมวางไม่ได้เดี๋ยวถือให้ชมแล้วกันเนาะคง EP สั้นๆเพราะว่ามัน ลำบากในการถ่ายทำมากเลย อ่ะวางไม่ได้นะครับ ให้ชมก่อนนะครับเนี่ย เราก็เข้าใจกันแล้วเนาะว่าดาบเชลยก็คือ ดาบเชลยหรือดาบชะเกยเนี่ยไม่ใช่ดาบของเชลยนะก็คือเป็นดาบของ ที่ใช้ ในกองทัพเนี่ยนะครับก็มี ใช้กันตั้งแต่ อันนี้น่าจะเป็นวัฒนธรรมของทางอิทธิพลจีนนะ ก็น่าจะผ่านทางสยามลาวเวียดนามนะครับน่าจะมีเหมือนกันหมด เล่มนี้ใบยาว36นิ้วนะครับ ให้ดูก็เป็น สันจั่วเนาะ เป็นกระบังนะครับเนี่ย มีแผ่น รองอยู่ ของเงินดุลลายนะครับเนี่ย เล่มนี้อาจจะไปทางลาวหรือเวียดนะครับด้ามลีลีเนี่ย เนี่ยด้ามเป็นงานเงินนะครับ ท้ายบัวอันนี้มีบัวอยู่นะแต่ว่ามันหลุดเดี๋ยวผมจะไปบูรณะนะครับ ก็ใบดาบก็ ค่อนข้างสวยกิบเลยนะครับเนี่ย ใบตอกลายนะครับ ใบดาบ ตอกลายมีลายปลายใบนะครับค่อนข้างใหญ่ มีน้ำหนักพอควรเลยโอ้ย ก็36 นิ้วนะครับ ใช้มือเดียวไม่น่าได้ครับจะต้อง มือเดียวนี่ ฟันทีเดียวแล้ว ฟันลงไปแล้วยก กลับมาไม่ขึ้นนะครับมันหนักมาก ก็ต้องใช้ สองมือประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ก็ถือเป็นดาบที่ค่อนข้าง พบเจอได้น้อยมากพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ความยาวขนาดนี้36 นิ้ว ก็เป็นดาบที่ หาชมได้ยากนะครับก็เลยไหนๆเดือนนี้เปิด ตัวแก้ตัวจากอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เอามาให้ชมก็เอาดาบ เชลยมาให้ชมนะครับลองไปหาข้อมูลในเน็ตได้นะใครที่อยากรู้ว่าดาบเชลยเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมอาจจะพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะเป็นรายการจิบกาแฟคุยดาบ ชวนคุยชวนชมเนาะ ถ้าจะมานั่งจับผิดกันเอ้ยพูดผิดมึงไม่รู้จริงไม่อะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่ละกันผมก็พยายามสื่อสารนำให้ชมเนาะใครถูกใจรายการก็ ทักทายกันเข้ามาคุยนะครับเพราะว่า รายการทำเพื่อความหรรษานะไม่ได้ มี เป็นธุรกิจนะครับ คนติดตามก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ หลักร้อยเอง ก็ประมาณนี้ให้ชมด้ามอีกทีนะครับเนี่ยสวยมาก ค่อยๆชมไปนะ ท้ายมันเป็นท้ายบัวนะครับเนี่ยท้ายบัวลายเดียวกันนี้แหละผมพอดีผมลืมหยิบมานะครับ เพื่อนๆถูกใจยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุยกันได้ใคร มีดาบ จะหาแนวทางจะส่งบูรณะหรือว่าจะ ซื้อจะขายจะฝากยังไงก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับมาสอบถามกันได้นะครับ ผมก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อเพื่อนรักดาบ ก็อยู่ตามหน้าปกพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ ถือว่าเป็น ดาบที่ใบยาวสวยแล้วก็ค่อนข้างหาชมได้ยากมากนะครับ สันก็เป็นสันจั่วนะเนี่ยสันจั่วสูงแบบสันจั่วแบบลาวเวียงเนาะแบบนี้ครับ เนี่ยลาวเวียงก็คือลาวเวียงจันทร์นะครับแล้วก็ ตีจั่วขึ้นถึงปลายใบเลย โอเควันนี้ก็นำดาบ ค่อนข้างหายากมากใบยาวมากมาให้รับชมนะครับ เป็นดาบเชลยใบยาว36นิ้วนะครับ ก็ ใคร ชมอยู่ช่วยทักทายเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันบ้างนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ผมก็พยายามจะหาดาบ มาเผยแพร่มาให้รับชมกันนะครับ อย่างน้อยก็มีคนที่ชอบรักในแนวเดียวกันช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ต่อไปนะครับ เราไม่สามารถจะครอบครองได้ทุกชิ้น แต่ว่าอย่างน้อยเราได้มี โอกาสเผยแพร่ได้มีโอกาส อนุรักษ์ไว้ก็ถือเป็นความสุขใจแล้วนะครับโอเควันนี้ก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ชม EP หน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ